สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำช่วงที่ 1 ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2557 วันนี้พบกับคุณชัยอนันต์และดิฉันศรีสุพางค์ค่ะ
ส่วนล่ามภาษามือวันนี้พบกับคุณเพลงรบสุดดีพงศ์นะครับ
BOI เร่งอนุมัติโครงการส่งเสริมการลงทุนตามนโยบายของคสช.ค่ะ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมเสนอให้คสช.พิจารณาแก้ไขกฎหมายที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและรองรับ AEC ค่ะ ส่วนกรมการค้าภายในก็เร่งรวบรวมกฎหมายให้คสช.พิจารณา โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจค้าปลีกค้าส่ง ขณะที่ธุรกิจจัดงานประชุมและนิทรรศการ ทางผู้จัดงานส่วนใหญ่ก็ชี้ค่ะว่า ขณะนี้สถานการณ์ความมั่นใจต่างๆ นั้นปรับตัวดีขึ้นมาก หลังเศรษฐกิจครึ่งปีหลังมีทิศทางดีขึ้น ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการยกเลิกการจัดงานใหญ่ ๆ แต่อย่างใด และยังมีการตอบรับมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะงาน SME Biz Asia ที่คาดว่าจะมีต่างชาติมาร่วมงานไม่ต่ำกว่า 15,000 คนค่ะ
และช่วงนี้หมดเวลาของข่าวภาคค่ำช่วงที่ 1 แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ